ผมจะพาทุกท่านไปหาปลาเหมือนเดิมครับ เลยนะก้นเจ้าของก่อนหนึ่งครับเจ้าของก่อนหน่อยครับ ได้เลยนะครับหนึ่งช้อนครับ
ตลอดเวลา
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมแมทธิว Channel ไม่ต้องดอก วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปหาปลาเหมือนเดิมครับแต่เราจะไม่ได้ไปหาปลาเองครับวันนี้เราจะไปดูเซียนปลาที่เขาหาปลาอยู่เป็นประจำครับ เรามาดูกันว่า เซียนปลาที่เขาตั้งไว้อยู่แล้วเนี่ยจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผม ถึงแล้วนะครับตอนนี้ เราจะมาดูกันครับ ว่า ลูก ปลาช่อน
ต้องเพียงพี่
นี่นะครับเซียนครับเนี่ยอะไรก้นอะไรนะก้นเจ้าของก่อนนะครับเจ้าของก่อนหน่อยครับ อันนี้เซียนโบ้นะครับเซียนโบ้
บาจวนไหน บังบาจวนบัง
ปลาช่อนไหนเนาะ
จวนใจ
โอ้อันลาว สู้มาไกลๆด้วยครับ เอาใจนี่ป้าพร้อมนี่นะพ่อมันแสดงว่า ไม่ได้กินเพราะว่าบงเลย
ตายว่ามุง
อ๋อตัวนู้น ปลาช่อนกันเนาะ ปลาปกติเลยปลาหมอนก็ไว้ใช้ถุงมือ ถ้าว่าเราไปหาอีกหมอหนึ่งเราก็ใช้ถุงเอิญ
ตรงไหนตรงบัดดิก ตรงอรอตรงอรอบ้าน
ตัวรอ ตายได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าขาดอาการหายใจนะครับ
ตายเลยน้อง
โอ้ ได้มากัน หัวได้กันบ่
หัว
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 โลกผมกินปลาไปแล้วบอล
มันจะรีบไปแล้ว
โอ้แค่ มันกินสลิดไปแล้วตัวแบนแป๊บเลยตัวแบนแป๊บเลย
ก็มีบิดไหมเนาะ
ไม่มีก็อย่างหัวกระดูกมา ปากกลาง
ฟันนู้นตายแล้วตากูเกบ่ตากูเกบ่ โอ้โหนี่นะครับไม่ใช่งูธรรมดานะครับ
นี่ว่าเปล่า
แค่กันบ่
บาลิ
อ๋อ นี่นะครับงูนี่ก็เรียกว่างู ว้า
เหนื่อย
นี่มันกินปลาไปแล้วนี่นะนี่นะ
แค่ไม่เต็มพุง ไม่เต็มพุง
โอ้โห
กันหน้าบ้าน อะไร
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าเขาจะได้อีกหรือไม่นะครับ <coughs> ตอนนี้เราก็มาดูเส้นทางกันก่อนครับ ดูเส้นทางครับไม่ใช่ดูหน้าผมครับ นี่ครับก็เรียกว่าเส้นทาง ทั้งแฉะทั้งโคลนนะครับ
ว้าวเลยดูบไม่มี
ได้แล้ว
มาแล้ว
ไปอิน ไม่ได้เลยนะ
น้ำนี่เม็ดเลย กูได้รอบกันมาเลย
หรอกปลาไม่ได้ขึ้นมาพูเลยนะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
โอ้บ่ข้าวมือนี่ โจ้บ่ เอาเชิญครับเชิญครับ เรามาดูกันนะครับ
พี่ช่วยนะครับพี่ช่วยก็ตัดนะครับพี่ช่วยด้วยนะครับ เอาหัวย้อนไปเลยครับหัวย้อนไปเลยครับหนึ่งดอก เอาต่อไปคุณมี่นะครับซีหน่อยรอยกระเทศนะครับ ไม่รู้มันรอยเปลือกกระเทศยังอยู่ต้องอย่างที่ทำบอกรอยกระเทศ เราได้เป็นรอยเนี่ยกินได้เป็นรอยเนี่ย
คือเสี้ยนแบบรู้มั้งครับ
ถือว่าวันนี้ไม่ผ่านนะครับ
ก็คือเรา
ไม่ได้พันมาเลยกันเดียว
แต่วันนี้ผ่านนะครับ
อันบ่ยกแล้ว ยกเลยก่อนนะบอกเพื่อยัง อ๋อคือว่ามันไม่ถูกข้างหน้าใช่ไหม โอ้ โอ้โอ้โอ้
เปียกตรงนั้นลองลึก
เออยังที่เดินมาไม่เบลอ
ตั้งกี่ทำไมเบื่อเลยนี่
ปาได้ดีป่ะ อ่ะ ว้าว ได้แล้วนะครับหนึ่งช้อนครับ
ชอบมั้ย
ช้อนไม่มีครับมีแต่ช้อน
นี่ถ้าว่ามันขึ้นมันโน่นตายมันโน่นอยู่ปะนี่ ที่ตรงขึ้นถึงน้ำเรืออะไรมันก็พาขึ้นได้
อ๋อ มันตรง เตะช่วยจังตัวบอลนะ
ว่าเทน่าเล่น
วิธีการนะครับนี่คือ แต่ละคนวิชาไม่เหมือนกับนี่ก็จ่ายคอเขาก็จ่ายคอ
เราดีกว่า
ไม่ต้องซื้อก็ไม่ซื้อเลยก็จ่ายคอ
เราดีกว่าบ้าง
ข้อเกี่ยว
ครับ
ไม่เลยตานี่ ไม่ได้ตั้งไปรถโน่ที่
เมื่อไหร่วะนี่
ยังโน่น้อยมัน
ฮัลโหล ฮันนะปลาดุกกับบอก
ลูกเขาเนี่ยเดี๋ยวรถเนาะ
ลูกไก่
ลูกป้าเนี่ย
มันมาตัวนี้นะนี่นะ เอาแล้วกล้องเตะแล้วครับกล้องเตะแล้วครับตอนนี้ครับ <coughs> หน่วยทุดตายครับหน่วยทุดตายครับ ทำตะละลำทำทำ ลูหน่วยอย่างนู้นนี่
มันรูปเอิดอยู่
เอา
เดี๋ยวก็เจอมาแก้เลย
โอ้ปรากฏได้ปรากฏเลยดู โอ้โชคดีโชคดี
นี่เราเรียกกด ที่ลิงด้วยกด
โอ้แก้บ้านรวมเอาออก
มา ลงอนุญาต เข้าเอียงบ่เข้ารองเนียงเข้ารองบ่
ได้มาตั้งมือป่ะ
โอ้เลยดิ
ได้ตัวนี้มา
ช่วยช่วย
ฮะ
ช่วยก่อนมาช่วยก่อนช่วยก่อน
ได้
ได้มือเอาไปเลย
โอ้
อันนั้นเวลา
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เราผมเพื่อนว่าสีตลอดเวลา
กดดีนะครับกดดีนะครับ
ลาดเลยนี่รู้อยู่ปันนี้เล็กเดียว
โอ้นี่นะครับวันนี้ที่ได้นะครับ ต้องใช้คำว่า น้อยมากครับปกตินี่เขาบอกว่าเขาได้อยู่ประมาณ กิโลได้ปกติ
ปกติได้ แค่โลได้ไหมเนาะ
วันเป็น10 โลครับแต่ว่าวันนี้นี่ พอผมมาได้คลิปตึ้งก็มันเป็นจังหวะพอดีเลยไม่ได้เลยครับถ้าเราได้ปลากดกับปลาช่อนครับ
ถึงว่าป่ามดตัวดี
ปลากดเป็นลิงนะครับ
ลิง
อันนั้นลิงจักจัก
เยอะ
โอ้โห ตอนนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า ไอ้โง่เนี่ยจะได้เอาลูก โอ้โหได้ถูกจองเลย นี่ก็น่าดูกล้ามไม่ค่อยมากนะไอ้โง่นี่นะ ไม่ติดเลย
ไม่ดิ้นเลยเนาะ ไม่รู้ว่ามันผือมันเลยต้องเจ๊
โอ้โห โอ้โห ติดสองเลย ว้าว ไม่น่าเชื่ออังบาดุในบ่อได้บาดุกัน
ยังไงนะ
เอามัด พูดถึงบาดุก็ไม่พร้อมนี่เนาะนะ
ครับ ตรงนี้บางไงอันอยู่ประจำ
อ๋อ
บางไงทุกวัน